นี่ผืนนี้ติดเสร็จแล้วครับ ผืนนี้ติดเสร็จแล้วค้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ค้ำยันด้วยเหล็กค้ำนะครับนี่ตัวยึดเหล็กค้ำครับ เป็นเหล็กฉากนะครับ เหล็กฉากยึดกับปูนนะครับแล้วก็ใช้ เป็น เงินทางนี้ เหล็กที่ใช้ทุกเส้นเนี่ยเป็นกาวในนะครับเนี่ยประปานะครับกันสนิม แต่ว่า เนี่ยดูจากคาดเหลืองนะครับตัวนี้นี่คือตัวยึดของเราครับ สีไม่สวยครับแต่ว่าทนทานนะ อันนี้ติดกับกันศาสตร์นะครับนี่มีกันศาสตร์อยู่แล้วนะครับ ติดผ้าใบห้อยลงมาแล้วก็ค้ำยันออกไปครับเนี่ยสามารถที่จะม้วนเก็บได้นะ อีกสองผืนกำลังติดตั้งนะครับ กำลังติดตั้งอยู่อีกสองผืนนี้ครับ แต่ผืนโน้นติดเสร็จไปแล้วครับเนี่ยผืนที่สองตรงนี้นะครับกำลังขึ้นไป ติดไล่เลี่ยกันมาเลยนะครับสามชุดเลย